ถึงเวลาช้อนซื้อกอง RMF ในช่วงต้นปีเพื่อเก็บของถูกเข้าพอร์ต และวันนี้มุกมีกองทุน RMF ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย อุ่นใจได้กับความเป็นมืออาชีพของผู้จัดการกองทุนระดับโลก และไม่ต้องกังวลเรื่องความผันผวนระหว่างทาง สามารถถือยาวได้จนถึงเกษียณเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทาง Wealth Republic มีกองทุน RMF ราคาถูกในช่วงต้นปี มาฝากพี่ๆนักลงทุนถึง สาม กองด้วยกันค่ะ กองแรกนะคะ กองชื่อดัง วัน ยู จี จี ค่ะ กับกอง RMF นะคะ จะเป็นชื่อกอง วัน ยู จี อี RMF ค่ะ กองนี้นะคะได้ Morning Star ถึง ห้า ดาวด้วยกัน แล้วก็กองหลักนะคะ ไม่มีการปรับพอร์ตเนื่องจากความผันผวนในระยะสั้น จึงเหมาะแก่การลงทุนเป็น RMF ในระยะยาวได้ค่ะ จุดเด่นของกองทุนนี้นะคะ ลงทุนในระยะยาวค่ะ มีกระบวนการคัดเลือกแบบ bottom up แถมยังลงทุนในหุ้นทั่วโลกโดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของภูมิภาค อุตสาหกรรม และมูลค่าของตลาดหุ้นที่ลงทุนค่ะ สุดท้ายนะคะ กองนี้นะคะ ลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตโดดเด่น มีความสามารถในการแข่งขันในปัจจุบันเหนือคู่แข่งในแต่ละประเภทธุรกิจค่ะ เรามาดูหุ้น สิบ ตัวหลักที่กองทุนนี้ถืออยู่กันค่ะ ตัวแรกนะคะ Amazon ค่ะ ถืออยู่ที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Tesla ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Nvidia ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ เอส เอ็ม แอล สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Kering สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Tencent สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Illumina สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมยถวน สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Atlassian สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ Cloudflare สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยกองทุน วัน ยู จี จี นะคะ ได้ลงทุนกับ Master Fund หลักชื่อดังอย่าง Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth เรามาดูผลการดำเนินงานย้อนหลังของกองทุนนี้กันค่ะ หนึ่ง ปีนะคะทำได้อยู่ที่ลบ แปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม ปีนะคะทำได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะทำได้อยู่ที่บวก สิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ ห้า ปีนะคะ Baillie Gifford ทำได้อยู่ที่บวก ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะทำได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับกอง วัน ยู จี อี RMF นะคะ ทาง Wealth Republic ได้เห็นจังหวะเข้าไปช้อนซื้อ และแนะนำให้พี่ๆนักลงทุนเข้าไปช้อนซื้อ เนื่องจากว่าราคา เอ็น เอ วี ณ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อยู่ที่ สิบแปดจุดหกแปดห้าห้า ซึ่งจากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าราคาได้ตกลงมาต่ำ ถือเป็นจังหวะเข้าไปช้อนซื้อสำหรับกอง RMF ในช่วงต้นปีนี้ค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ กับกองทุน ที เอ็ม บี จี คิว จี RMF ค่ะ กองทุนนี้นะคะ ลงทุนใน Master Fund Wellington Global Quality Growth Fund ค่ะ โดยมีนโยบายการลงทุนแบบเชิงรุกนะคะ เน้นการเลือกหุ้นที่มีคุณภาพและพื้นฐานเติบโตดีทั่วโลกค่ะ กองทุนนี้นะคะยังได้ Morning Star ถึง สี่ ดาวด้วยกัน กองทุน ที เอ็ม บี จี คิว จี RMF นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนใน RMF เพราะว่าเหมาะแก่การลงทุนในระยะยาวค่ะ สำหรับธีมการลงทุนที่น่าสนใจของกองทุนนี้นะคะ ประกอบไปด้วย Digital Transformation ค่ะ ที่ยังคงเร่งตัวจากประสิทธิภาพการทำงานที่เพิ่มขึ้น และเทรนด์การ Work from Anywhere หลังวิกฤตการณ์โควิด รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยี Cloud และนวัตกรรม Semiconductor ค่ะ กลุ่ม E-commerce นะคะ และ Digital Advertising รวมไปถึง Online Payment และ FinTech ก็ยังคงได้รับประโยชน์จากโลกออนไลน์และกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ที่เน้นสินค้าฟุ่มเฟือยที่มากขึ้น สอดคล้องกับธีมการเปิดเมืองค่ะ และกลุ่มของ Healthcare นะคะ คุณภาพสูง Life Science Tools และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้ประโยชน์จาก Aging Population และทางเลือกทางการแพทย์หลังจากวิกฤตการณ์โควิดค่ะ เรามาดูผลการดำเนินงานย้อนหลังของกองทุนเวลลิงตันกันค่ะ หนึ่ง ปีย้อนหลังนะคะทำได้อยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อเทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะทำได้อยู่ที่ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ สาม ปีย้อนหลังนะคะ กองทุนทำได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ เทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World นะคะทำได้อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ และ ห้า ปีย้อนหลังนะคะ กองทุนนี้ทำได้อยู่ที่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World ที่ทำได้อยู่เพียง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ และเรามาดูผลการดำเนินงานย้อนหลังแบบเทียบปีต่อปีกันค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ กองทุนทำได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World นะคะทำได้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กองทุนทำได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะทำได้อยู่ที่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีล่าสุดกองทุนทำได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในขณะที่ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะคะทำได้อยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เรามาดูราคา เอ็น เอ วี ของกองทุน ที เอ็ม บี จี คิว จี RMF กันค่ะ ว่าทำไมทาง Wealth Republic ถึงเรียกว่าเป็นจังหวะเข้าช้อนซื้อกอง RMF ค่ะ ราคา เอ็น เอ วี ณ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ค่ะสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในหุ้นเติบโตทั่วโลกนะคะ กับกอง วัน ยู จี จี และกอง ที เอ็ม บี จี คิว จี วันนี้มุกมีเทียบผลการดำเนินงานย้อนหลังของกอง Master Fund มาฝากกันค่ะ จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่ากอง วัน ยู จี จี ที่ลงทุนใน Master Fund หลัก Baillie Gifford สาม ปีนะคะทำได้อยู่ที่บวก ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในขณะที่กอง ที เอ็ม บี จี คิว จี ที่ลงทุนใน Master Fund Wellington ทำได้อยู่ที่เพียงบวก สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ และ ห้า ปีย้อนหลังนะคะ กอง Baillie Gifford ทำได้อยู่ที่บวก ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และ ห้า ปีย้อนหลังของกอง Wellington นะคะทำได้อยู่ที่บวก สิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ และมาถึงกองทุน RMF กองที่ สาม ที่ทาง Wealth Republic แนะนำค่ะ มาในฝั่งของประเทศจีนกันบ้างนะคะ กับกองทุน เค ที A-Share RMF ค่ะ ประเทศจีนนะคะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สอง และคาดว่าขนาดเศรษฐกิจของประเทศจีนจะเติบโต ภายใน เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้าแซงหน้าประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และตลาดจีน A-Share นะคะ เป็นตลาดที่มี Market Cap ประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านล้านเหรียญ หรือประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหุ้นจีนทั้งหมดค่ะ กองทุน เค ที A-Share RMF นะคะ ได้ลงทุนใน Master Fund หลัก Allianz China A-Shares มีการลงทุนแบบ Bottom Up และบริหารแบบ Active Management ค่ะ แถมกองทุนนี้นะคะยังมีการคัดเลือกหุ้นจากปัจจัยพื้นฐาน และวิเคราะห์เพื่อให้ได้มี Sustainable Growth และราคาที่เหมาะสมค่ะ กองทุนนี้นะคะได้ Morningstar ถึง ห้า ดาวด้วยกันค่ะ เรามาดูหุ้นเด่นๆในพอร์ตที่กองทุนนี้ถืออยู่กันค่ะ ตัวแรกนะคะ ซี เอ ที แอล ค่ะ ผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมชั้นนำของโลกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ View Semiconductor ค่ะ เป็นบริษัทออกแบบ Semiconductor ชั้นนำของจีน หยุนหนาน Energy ผู้ผลิต อี วี Separator รายใหญ่ที่สุดของจีน ชานซี ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสุราขาวในมณฑลชานซีของประเทศจีนค่ะ และบริษัทวูเหลียงเย่ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสุราขาวในประเทศจีนค่ะ เรามาดูผลการดำเนินงานย้อนหลังของกองทุนหลักกองทุนนี้กันค่ะ หนึ่ง ปีย้อนหลังนะคะ กองทุนทำได้อยู่ที่ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ทำได้อยู่ที่ลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม ปีย้อนหลังนะคะ กองทุนนี้ทำได้อยู่ที่บวก ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ที่ทำได้อยู่เพียง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้า ปีย้อนหลังนะคะ กองทุน เค ที เอ Share นะคะ ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World ทำได้อยู่ที่เพียง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูราคา เอ็น เอ วี ของกองทุน เค ที เอ Share RMF กันค่ะ ข้อมูลย้อนหลังนะคะ ณ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนนี้นะคะ มีราคา เอ็น เอ วี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ ซึ่งจากกราฟที่เห็นนะคะ จะเห็นได้ว่ากราฟได้มีการเด้งขึ้นมา ซึ่งเป็นจังหวะในการเข้าไปช้อนซื้อ RMF ในช่วงต้นปีนี้ค่ะ จากกราฟราคา เอ็น เอ วี ของทั้ง สาม กอง RMF นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นกราฟขาลง ซึ่งมีการกลับตัว ทาง Wealth Republic ได้มองว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปซื้อสะสม เพื่อได้กองทุน RMF ราคาถูกในช่วงนี้ค่ะ และสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจลงทุน สามารถติดต่อแอดไลน์มาพูดคุย หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ แอท Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้าน สำหรับวันนี้มุกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ